กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับสุดยอดงานสัมมนา สร้าง EA ด้วย AI ฉบับง่าย ซีซั่นสอง โดยอาจารย์ไหม เอฟ เอ็กซ์ ทู ยู พบเทคนิคและเคล็ดลับในการเขียน EA ด้วยระบบการเทรดของตัวเอง เพื่อสร้างกำไรอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไม้นะครับ ในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ ทู ยู Thailand นะครับ ผมอยู่ในวงการเนี่ยมาอยู่ที่ สิบห้า ปีนะครับ ผมเริ่มต้นจากการศึกษาและเทรดมือ จากนั้นครับปีที่สองเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยเราใช้ในส่วนของระบบเทรดแบบอัตโนมัติ มายาวนานถึงปีที่ สิบห้า เรียบร้อยแล้วครับ ผมเป็นที่ปรึกษาให้กับ Academy ชั้นนำในประเทศไทย และตลอดจนในส่วนของเป็นพันธมิตรกับโบรกเกอร์ PU Prime ครับ สาเหตุที่เลือกในส่วนของโบรกเกอร์ PU Prime ครับ เนื่องจากว่ามีในส่วนของ license ที่น่าเชื่อถือ และมีในส่วนของรับประกันในส่วนของเงินทุนในกรณีที่เกิดความเสียหายของโบรกเกอร์ด้วยครับ ตลอดจนมีแอปพลิเคชันในการอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเทรดหรือในส่วนของ Copy Trade ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้กับทุกคนเลยครับ การฝากการถอนเนี่ยน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นนะครับ ฝากถอนเร็วที่สำคัญครับยังมีออฟฟิศอยู่ในประเทศไทยด้วยครับ
ในการสัมมนาครั้งนี้อยากมี อี เอ ที่เรามันเป็นระบบเทรดที่มาจากตัวตัวระบบเทรดของเราเอง ประสบการณ์ในการเทรดประมาณปีกว่าๆครับ ในการเขียน อี เอ ด้วยตัวเองยังไม่เคยครับครั้งนี้ครั้งครั้งแรกเลย ความรู้สึกที่เราจะเขียน อี เอ ที่เป็นของเราเองคือรู้สึกท้าทายครับ
ดีมากเลยครับ จริงๆใช้ อี เอ ครับ แต่ว่าใช้ อี เอ ผ่านการ Copy บ้าง เท่าที่เราเคยใช้อะมันก็เป็นลักษณะของการดูดูผลกำไรระยะสั้นๆนะครับก็คือเวลามาเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า ที่จะนำเสนอเราเนี่ยหรือว่าที่จะเป็นเทคนิคที่มันมีอะไรแล้วมันเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับถ้ามันมีมันมีทางเลือกก็ลองต้องลองต้องลองดูครับ
ดีครับดีมากเลยฮะจริงๆผมเคยอยากคิดอยากจะเขียน อี เอ มานานละแต่มันไม่รู้จะเริ่มยังไง <laughs> พอดีมาเจอลักษณะคอร์สแบบนี้นี่ก็เออช่วยได้เยอะเลยแต่อันนี้เราอาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยต้องลองแบบว่าตัวไหนที่มันจะประสิทธิภาพดีที่มันจะทำเงินให้เราได้เนาะเทรดมือถ้าเด็กสมัยนี้เขาเทรดเก่งมากนะเขาเขาไปได้เร็วถ้าเป็น อี เอ ที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ทำเงินให้เราได้ผมว่าดีดีเลยล่ะก็สนใจฮะสนใจถ้าถ้าผมว่างก็จะมาอยู่ฮะ
ผมมาจากขอนแก่นครับ เป็นไอเดียที่ดีเลยนะ กับการที่ว่าเรา มาเรียนรู้มาสร้างนิสัยตัวเอง มองวิสัยทัศน์ตัวเองให้ใหม่ ถ้าเราสามารถสร้างเครื่องมือเองได้ มันจะดีขนาดไหน ผมเลยมองว่าอันนี้เป็น วิธีที่เยี่ยมมากเลย หามานานแล้วครับตัวนี้ ก็เทรดมือครับ พอเทรดมือมั่งก็ได้มั่งเสียมั่งเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเราต้องตามหาความสำเร็จเราให้เจอพี่ เราไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่ร่ำรวยนะพี่ แต่ครอบครัวที่ร่ำรวยมันต้องเกิดจากเรา พี่ต้องมีความคิดอย่างนี้ วันนี้ผมมาไม่ทัน เดี๋ยวคราวหน้าผมมาอีก ขอให้แจ้งในไลน์กลุ่มแล้วกันครับ ผมมาแน่
ดีครับได้ความรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็เอาความรู้เนี่ยเอาไปใช้ในเกี่ยวกับพวก forex เทรด forex ต่างๆครับปกติผมเทรดมือ แล้วรู้สึกแบบเทรดมือรู้สึกสู้ไม่ไหว เลยต้องหาวิธีทาง อี เอ เจออาจารย์ อาจารย์ไม้เนี่ยก็มีว่าทำจากแชทแล้วก็มาสร้าง อี เอ ขึ้นมาแล้วเพื่อมาช่วยในการเทรดรู้สึกว่ามันโล่งขึ้น ก็เป็นทางลัดอ่ะก็อาจารย์เขามีความรู้มากมากเนี่ยเราก็ต่อยอดจากอาจารย์ทางลัดขึ้นมา ไม่ต้องไป ค้นคว้างมหานี่เขาต่อยอดให้
ก็คาดหวังว่าจะได้ความรู้ไปเขียน อี เอ แล้วก็ไปปรับใช้เกี่ยวกับ indicator ต่างๆ เพื่อให้ออกไม้ได้แม่นยำขึ้น ความรู้สึกก็คงจะเป็นการเขาเรียกอะไรเอามาใช้ของของตัวเองอะครับ แล้วก็เอามาปรับได้ต่อเนื่อง ถ้าเรามีความรู้ครับเอ่อเห็นอาจารย์ไม้เขาเอ่อลงใน TikTok ครับ แล้วก็เออน่าสนใจว่าเทรดปลายไส้คืออะไรก็เลยมามาสัมมนาครับ เพื่อที่อยากรู้ว่ามันมันเขียนยังไง